ก่อนรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอต่อไปครับ
สวัสดีครับมาลูกกบ Channel ครับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาสลิดครับเป็นปลาสลิดนา เลี้ยงไว้พอได้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในปีนี้ครับสิลองเลี้ยงเบิ่ง สิรอดบ่รอดเดี๋ยวผมสิตักให้เบิ่งว่ามันตัวใหญ่ส่ำใดแล้ว นะครับ เลี้ยงอยู่ในบ่อโอ่งนะครับพี่น้องเป็นบ่อโอ่งตัด อยู่นี่มีเทิงปลาสลิดเทิงปลาดุกแล้วก็ปลาเข็งนาครับ ผมตักให้เบิ่งครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ประมาณตัว2-3 นิ้วครับ ประมาณตัว2-3 นิ้วครับพี่น้อง หลายครับ จับขึ้นให้เบิ่งครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง มีตัวใหญ่กว่านี้บ่เดี๋ยว เราหามันมาก่อน คือมันไข่เหรอตัวนี้ โอ้โห พี่น้อง เบิ่งดูครับเบิ่งดู ใหญ่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับเห็นบ่ ผมเอาอาหารกบให้มันกินนะครับอาหารกบเบอร์ใหญ่สุดเลย เห็นดูพี่น้อง เลี้ยงตั้งแต่เดือน ประมาณ เดือน7เดือน8ครับเลี้ยง ช่วงนั้นมันฝนมาแห้งเนาะมันออกจากบ่อแล้วมานี่ตัวน้อยมันออกจากบ่อครับพี่น้อง ไปหาแลนจับตัวน้อยมาใส่อีกบ่อหนึ่ง ตัวนี้มันคืออ้วนแท้ตัวนี้ นี่มันไข่7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 8 9 เดือนแล้วครับนี่8 9 เดือนแล้วครับนี่ตัวซ้ำนี่ ปลาสลิด ปกติเห็นเขาเลี้ยงตามไหนาเนาะ ปรับหน้าดินเกตเกต น้ำโคลนจังซี่ครับอันนี้ลองเลี้ยงเบิ่งซื่อๆเด้อครับพี่น้องอันนี้เป็นแบบ เพาะเองเลยนี่แบบธรรมชาติเลยครับ บ่รู้ว่าซุมื้อนี้มัน เขามีขายบ่ครับพันธุ์ปลาสลิด แถวบ้านเฮาบ่น่าจะมีขายครับ แล้วก็บ่น่าจะมีคนมาเลี้ยง นะครับเดี๋ยวผมก็สิปล่อยมันสิตายก่อน นะครับเลี้ยงง่ายพี่น้อง เดี๋ยวปีนี้สิลองเพาะเบิ่งครับ คือบ่คือ น้ำสีนี้บ่แม่นน้ำมันเน่าเด้พี่น้องเอาใส่เอาขี้งัวมาใส่ ขี้งัวแห้งใส่ครับ แบบธรรมชาติคักๆเลยล่ะ ต้องมีปลาดุก ปลาเข็งนานำ ก็ขอบคุณสำหรับคนที่ตามรับชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ